สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการเก็บน้ำเวลาเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเก็บไว้ แล้วเอาไปปั่นพรุ่งนี้ต่อนะครับผม โดยที่ไม่ต้องไปเติมอะไรนะครับผม ก่อนอื่นเราตักจากตู้แช่มาแล้วนะครับ ตู้ตู้ ตู้เก็บน้ำนะครับผม อ่าแล้วมาใส่ใน อ่าภาชนะหรือว่า อะไรครับถัง ถังเก็บน้ำนะครับผม อ่ามาใส่เป็นถังเป็นถัง อ่าพอที่น้ำเราเหลือนะครับผม เท่าที่น้ำเราเหลือไม่ต้องเอาใหญ่มากนะครับผม อ่าหลังจากที่เราตักมาปุ๊บเราก็เอามาใส่นะครับ พอมาใส่ปุ๊บปิดฝาไว้ พอปิดฝาไว้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้กดปุ่มทำความเย็นเลยนะครับผม อ่าคือปุ่มนี้นะครับ ไม่ว่าตู้แช่ตัวไหนนะครับผม จะมีปุ่มทำความเย็นแบบ อ่าแบบ ระยะสั้นนะครับผม อ่าให้เราแบบ ทำให้มัน แข็งไวๆนะครับผม อ่า มันจะได้อยู่ตัวนะครับ เพื่อที่จะไม่ละลายเป็นน้ำนะครับผม อ่า นี่นะครับจะมีรายละเอียดบอกนะครับ อ่าหลังจากที่เรากดไปปุ๊บนะครับ อ่า เสร็จประมาณสักสามชั่วโมงนะครับ อ่าพอกดกดปุ่มตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่าถึง สามชั่วโมงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราปิดนะครับผม พอครบสามชั่วโมงให้เราปิด แล้วเราก็ไปดูที่น้ำนะครับ ใช้นิ้วแทงๆดูนะครับว่า มันพอใช้ได้หรือเปล่านะครับ หน้ามันจะ มีเริ่มเป็นแข็งๆนิดนึงนะครับผม แต่ไม่ถึงกับแข็งมากนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอ พอเรากดออกเสร็จเรียบร้อยครบสามชั่วโมงนะครับ ให้เราปรับความเย็นไปที่เลขสามนะครับผม อ่าหลังจากที่เลขสามปุ๊บ ก็ให้ถึงตอนเช้าเลยนะครับ อ่า พอถึงตอนเช้านะครับผม พอถึงตอนเช้ามานะครับ ให้เราถอดปลั๊ก ให้ปิด ให้ปิดก่อนนะครับ ปิดลงมาที่เลขศูนย์นะครับผม อ่าปิดลงมาที่เลขศูนย์นะครับ อืม บิดลงมาที่ต่ำสุดเลยนะครับผม มิลนะครับ หรือว่าบางเครื่องเป็นเลขศูนย์หรือเปล่านะครับผม ให้บิดมาที่ความเย็นต่ำสุดนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้น อ่า ให้เราถอดปลั๊กนะครับผม นี่คือวิธีก่อนที่เราจะ นำมาปั่นอีกทีนะครับ ให้เราถอดปลั๊กนะครับ พอถอดปลั๊กเสร็จเรียบร้อยก่อนที่เราจะจะปั่นนะครับผม ก่อนที่เราจะปั่นครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้เรา อ่า หนึ่งชั่วโมงแรกนะครับผม ก่อนที่เราจะปั่นหนึ่งชั่วโมงแรกนะครับผม อ่า ให้เรา ถอดปลั๊กนะครับ พอถอดปลั๊กไปครึ่งชั่วโมงนะครับผม หลังจากนั้น ให้นำน้ำ ออกมาไว้ข้างนอกตู้นะครับ พักไว้นะ นะครับ อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนที่เราจะปั่นนะครับผม อ่า พอครบครึ่งชั่วโมงถึงเวลาปั่นปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวเราก็จะ เอามาใส่ นี่นะครับ มีห้าน้ำนะครับ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาออกปั่นจะสาธิตให้ดูอีกทีนะครับผม ว่าความแข็งมันจะ มันจะไม่แข็งนะครับ มันจะไม่แข็งมากนะครับ แล้วก็มันจะไม่เหลวมากนะครับ ถ้า ถ้าใช้ เวลาที่ตามที่ผมกำหนดนะครับผม เพราะว่าถ้าเราออกนานเกินไป มันก็จะเวลาปั่นมันจะเหลวเป็นน้ำนะครับ แล้วถ้าเราเอาออกช้าเกินไป มันจะแข็งโป๊กเหมือนน้ำแข็งนะครับผม เวลาปั่นนะลำบากนะครับ อ่า เราต้องใช้มีดมาสับๆนะครับผม เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ก่อนที่จะ อ่า มา มาใช้พวกนี้ปั่นนะครับผม พวกนี้พรุ่งนี้ผมจะไม่เพิ่มนะครับผม มันจะมีแบบถ้าน้ำเราเหลือน้อย เราจะเพิ่ม คือปั่นแล้วเอาพวกนี้ไปใส่ด้วยนะครับผม แบบเพิ่มเพิ่มน้ำนะครับ เพราะมันไม่หมดนะครับ กับ แบบพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมจะจะปั่นแบบนี้นะครับ ไม่มีเพิ่มนะครับ เพราะว่าน้ำช่วงนี้เราเพิ่งขายใหม่คนเพิ่งรู้จักนะครับผม เราจะขายแค่นี้นะครับ จะใช้น้ำพวกนี้ปั่นต่อนะ มันไม่มีเสียนะครับผม เพราะมันเป็นน้ำแข็ง อ่า โอเคครับ อ่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะสาธิตวิธีการเอาน้ำเก่า ไม่ใช่ว่าน้ำเก่านะครับ เขาเรียกว่า น้ำที่มันขายไม่หมดเนี่ยครับ อ่า แล้วมาอัดแข็ง เสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาปั่น ให้มันเป็นน้ำแข็งเกล็ดหิมะใหม่ พรุ่งนี้ รอชมคลิป วิธีการทำนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ